เฮ้ยอ่าฮะอ่าอ่ามันจะเป็นก้าวเล็กของแมวมันจะเป็นก้าวเล็กของเราแต่มันเป็นก้าวที่ใหญ่โอ้โอ้มันหลายก้าวโอ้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 ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยหนูตัวละบ้านเฮ้ยกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วอุ้ยอ้อแล้วมันก็ทำเงี้ยกูอ่ะ อ๋อไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะนี่มันของอะไรตำนานโอ้แม่งกูดูเวียโซมากูเห็นพี่ปื้มเขาเล่นอย่างงี้อ๋อ เอ้ยอ๋อทำไป อ๋อกูลงทุนแล้วเฮ้ยเข้าที่ระวัง ไปแอบโอ้ยโอ้ย double kill ต้องขึ้นไปยืนในจุดสูงๆต้องขึ้นเข้าไปโอ้ ว้าตกใจกูไหมกูออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยยุงติดหัว ปีไปดูเลยเห็นไหมสัตว์เอ้ย Rider Kick กูคือเอส ซี โอ ไอ้นี่ตอนแรกอ้อโอ้ เออ ออกแล้ววะเดี๋ยวกูโชว์เลยให้ดูดูนี่ อ๋อ เอาเฮ้ยอ๋อ โอ้ เย่เรามาสไลด์หนอนสดกันสไลด์หนอนสดอ๋อหนอนสดเลยเหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์กูเป็นนักกีฬากูโดนพ้นถ้ากูโดนพ้นพ่อตายไอ้เย้พ้นด้วยพ่อ
กูช่วยกูช่วยช่วยโดนด้วยโดนด้วยถ้าโดนกูโดนพ้นพ่อตายอ้าวพ่อตาย
ความฝันที่ยิ่งใหญ่กูอยากจะด่าพ่อมาสองคนพ่อมึงตายเหี้ยกูต้องด่าพ่อออกปุ๊บพ่อโอ้พ่อเยสกูซื้อตัวนี้มาแพงอุ้ยกูอยากจะขี่โกลามา เออโอ้โหแม่งโอ้ย ตังค์กันมาไหมอ่ะ ซื้อมาแพงตัวนี้โอ้โหตุยตุดแม่งเออ นิ่ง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 เออ ฟินเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย ทีวีนี่เลยขอเสนอเครื่องชั่งสปริงสุดยอดไม่ว่าอะไรคุณก็ไม่มีวันล้ม
I thought for sure that was gonna end in a face
แล้วดิฉันจะต้องทำแหก การกระโดดแบบมืออาชีพมันต้องกระโดดอย่างนี้อ๋อโอ้โอ้แล้วก็อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เฮ้ยส่งไปเร็วเราจะยิงประตูแล้วส่งไปส่งไปคือโอ้ยยิงประตูเลยอ๋อ ไอ้สัตว์ที่ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ดูนี่สิแป๊บเฮ้ยอะไรวะ อ่า อร่อยจังเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ